ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัด108 ไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรูอีกแล้วนะครับท่านอันนี้ก็พามานะครับผมอันนี้จะ นานๆมาทีนะครับผม แฟน FC ทุกท่านบอกขอ รีวิวสแมชหน่อยอันนี้ก็เป็นสแมชนะครับผมนี่สแมชแต่มันน่าจะเป็นสแมชแจ๋วแจ่มหรือเปล่านะครับผมเนี่ยสแมชแจ๋วแจ่มนะไม่ใช่เลดโบนะครับผมแต่มันคล้ายๆกันมันก็อันเดียวกันแน่นะ อันนี้ก็จะ มันไม่ติดนะครับผมรถไม่ติดมันติดแหละแต่ของบอกคาบูมันเสียนะครับผม อันนี้ก็ ลองเดี๋ยวจะลองติดกันดูนะครับผมว่ามันอาการเป็นยังไงครับผมเอามาให้ผมเมื่อวานนี้ไม่อยู่ครับผมไปล้าวหมูมาอันนี้ก็กลับมาที่ร้านก็เจออย่างนี้นะเขามีเบอร์โทรให้ตรงนี้อ่ะ คุยมากไม่ดีครับผมเดี๋ยวทำตามเดี๋ยวลองติดให้ฟังนะครับผมอาการอย่างนี้เป็นยังไงนะครับผม มันติดนะครับผมแต่มันดังแต่ก็ไม่รู้ดังอะไรเลยครับผมเร่งไม่ได้นะครับผม นี่ โอ้โหอย่างนี้อาการหนักครับเดี๋ยวจัดการครับผมเดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นโซ่เราลิ้นเดี๋ยวเราไปแกะโซ่เราลิ้นดูก่อนนะครับผม อันดับแรกเราก็เช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผมการที่เราจะลงมือซ่อมนะครับเราก็ วัดน้ำมันเครื่องกันดูก่อนว่ามัน มีไหม อ้าวแล้วก็ลองจุ่มแล้วก็วัดดูนะครับผมน้ำมันเครื่องมีนะครับผมไม่ขาด ไม่เกินครับผม เมื่อกี้ติดเครื่องไปมันก็เลย ยุบไปนิดๆนะครับผมน้ำมันยังไม่ไหลลงมา อันดับสองเราก็มาดูโซ่เราลิ้นและก็วาล์วนะครับผมว่าเขาทำมายังไงนะครับผมเขาแจ้งมาว่า คาบูเลตเตอร์เสียนะครับผม มันไม่ใช่คาบูเลตเตอร์เสียนะเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ดูก่อนเลย โอ้โห มันกลมเป็นลูกกระสุนเลยนะครับ หัวน็อตใช้ไม่ได้ต้องใช้คีมล็อกเลยนะครับผมก็ถูกแกะกัน แบบโชคโชนเลยนะผมว่าเนี่ยไม่ไหวค่อยมาหาช่างกัน ผมว่าคนรุ่นใหม่นี่ ใจถึงนะหรืออย่างเดียวครับ หรือแล้วก็ ใช้ไม่ได้ก็หาช่างนะครับผม แล้วก็ขันกันโอ้โหไม่มีกำหนดโคตมาตรเลยนะ ดูการขันครับโอ้โหคีมล็อกยังหนีบไม่ออกอ่ะ โอ้โหดังเปี้ยเปี้ยยังไม่ออกเลยนะครับ หัวไม่ดีไม่รู้ขันกันไปได้อย่างไรนะครับผมเนี่ย โอเคครับเราก็เอามา เช็คโซ่เราลิ้นกัน โอ้โห ให้ดูโซ่เราลิ้นครับความหย่อนเนี่ยหย่อนเทิบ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 เลยครับผม อันนี้ดังอาการอย่างนี้โซ่เราลิ้นหย่อนนะครับเดี๋ยว จะลองดูว่ามันตรง mark มันหรือเปล่าครับหย่อนขนาดนี้เดี๋ยวถ้าดัง ดังก้ากก้ากโซ่เราลิ้นหย่อนนะครับเนี่ยหย่อนมากเลยเดี๋ยวเราดูที่ว่า ตรง mark มันหรือเปล่ามันโดดคำร่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน เราก็แกะดูตัวตั้ง ดู ตั้ง mark มันดูก่อนนะครับผม ไอ้รถตัวนี้ลดต้นทุนนะครับผมมันเป็น พวกเวฟปลาวานตัวแรกกับลดต้นทุนนะครับเวฟ 110i เนี่ยไอ้พวกนี้ลดต้นทุนครับผมเนี่ย ก็คือจะไม่มีตัวน็อตให้หันเพามูเล่นะครับผมเพามูเล่เนี่ย ตั้งดู mark เนี่ยครับมันก็เลยพาให้ช่างลำบากนะครับผม มันไม่น่าจะตัดออกนะครับผู้ประกอบการเนี่ยพวกบริษัทต่างๆครับมันต้องมีไว้ให้เราจับหันจะดีกว่ามาจับหันตรงนี้มันยากนะครับผมมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ งานซ่อมกับงานประกอบจากโรงงานมันต่างกันครับผมมันก็เลยจะยากครับรถพวกนี้จะไม่ลดต้นทุนไปนะครับผม ลดต้นทุนเพิ่มกำไรครับผม แต่ตัวใหม่ของล่าสุดของเวฟ125อะไรก็มีแล้วนะครับผมตัวนี้ เพราะเขาจะลดต้นทุนให้เราต่อไปรถพวกที่ลดต้นทุนเราต้องอย่าไปซื้อมันนะครับผม ตัวนี้ mark อยู่นี่นะเดี๋ยวเราจะเอาหัวเทียนออกก่อนไม่งั้นมันหั่นยากครับผม ครับเดี๋ยวเราบิดให้มันได้สัดส่วนมาแล้วมาเป็นน็อตอย่างเงี้ยยากมากเลยครับผม เป็นน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยยากมากเลย โอเคมันตรงละเดี๋ยวเราจะมาดูที่ ตัวตั้ง mark มันตรงเปล่า มันไม่น่าเห็นนะไอ FC ทุกท่านจะไม่เห็นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมดูดีกว่า เรื่องของสแมชเนี่ยทำให้ดูยากด้วยนะครับผม mark ตัวตั้ง วาล์วนะครับผมเนี่ย มันจะทำมาแบบ ไม่ค่อยจะเห็นชัดเจนเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับผม ทำให้เราดูยากลำบากการซ่อมนะครับผมถ้าไม่ใช่เชี่ยวชาญการช่างก็จะลำบากเยอะเลยนะครับ โอเคครับมันจะอยู่ตรงนี้ มัน ยังตรงอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองผมหันให้ดูก่อน หันให้ดีก่อน ถ้ามันจะผิดไปหนึ่งฟันเดี๋ยว โดดข้ามร่องไปนะครับผมโซ่มันหย่อน แล้วก็หัวน็อตยังไง เละยิ่งกว่าปลาลาเลยนะครับผมอันนี้ก็ รอยสกัดออกกันเลยนะครับผมเนี่ย รู้สึกว่าการแกะ จะไม่มีเครื่องมือนะครับผม คำนวณดูนะ โอเคเดี๋ยวผมแกะตัวนี้ออก จะเปลี่ยนโซ่เราลิ้นก่อนต้องเอา ฝาครอบจานไฟนี้ออกครับผมเดี๋ยวแกะก่อนครับผมเดี๋ยวมาเจอกันตอนแกะ ครับตัวนี้เราต้องสกัดออกเลยนะครับผมเนี่ยผมต้องสกัดออกเลยเดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย รอยทำไว้เละเลยนะครับผมเนี่ย ไม่ทราบว่าทำเองหรือว่า ช่างทำนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย มันเละหมดเลย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนน็อต2ตัว เดี๋ยวเปลี่ยนโซ่เราลิ้นก่อนนะเวลาใครใช้สแมชถ้ามันดังกักกักกักอย่างงี้ก็ให้ทำตามแบบนี้เลยครับผมมันจะไม่มีอะไรครับ มันก็จะเป็นช่วง โซ่เราลิ้นอย่างเงี้ยเป็นวาล์วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เช็คฟังเสียงนะครับผมว่ามันดังแบบไหน ถ้าดังแบบอย่างในคลิปเนี่ยอธิษฐานได้เลยว่ามันเป็นโซ่นะครับผมเนี่ยโซ่เราลิ้นยืดหย่อนนะครับ ฝาครอบจานไฟนะตอนก่อนแกะก็ต้องล้างดินให้มัน ออกก่อนนะครับผมดินมันเยอะตอนนี้ก็ต้องล้างก่อนครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอาการ ดินร่วงเข้าไปในเครื่องก็เอาออกยากครับ ก็มีคอนหน่อยๆนะ ลูกปืน เดี๋ยวขอเอาจานไฟออกนะ โอเคครับก็ใส่น็อตสลับกลับกันมาหมดเลยนะครับผมในนี้น็อตตัว สั้นตัวยาวครับผมในนี้ก็ใส่มามั่วหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ต้องไปหามันน่าจะอยู่ที่ฝาปิด ตั้งวาล์วนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเราจัดการเอา ฝาครอบจานไฟออกก่อนนะ มันก็จะสกปรกอย่างเงี้ยสกปรกอย่างมากเลยอะครับผม สกปรกแบบโคตรๆเลยนะโอ้โห มีแต่ดินนะทำไม่สะอาดนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะ ทำกันเองหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องลองถามเจ้าของก่อน น่าจะทำกันเองนะ คิดว่า แล้วเราก็ต้องเช็คสะพานรองโซ่ด้วยนะกับสะพาน รองโซ่นี่มันดีหรือเปล่าครับไม่ดีต้องเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเราเช็คดูอีกที เดี๋ยวเราโซ่เราลิ้นออกมาก่อนนะสแมชดีอย่างนะครับผมไม่ต้องเอาแม็กไฟออกครับเวลาเอาโซ่เราลิ้นออกนะครับ แล้วก็กด ตัวสะพานรองโซ่ตัวล่างหน่อยครับผมพันดันไว้เท่านั้นแหละ ก็จะเอาออกง่ายมากเลยนะครับผมเนี่ยเอาออกแบบไม่ต้องเอาแม็กไฟตัวนี้ออกมานะครับ ครับเราล้างเสร็จแล้วครับผมมีแต่ดินนะครับโหดินกับกาวให้เต็มเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โห แบบสกปรกมากเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเปลี่ยนโซ่กันแล้วนะครับผมถึงเวลาเปลี่ยนโซ่ครับล้างเสร็จแล้วเราก็มาใส่ครับผม อันนี้ก็ดินเต็มเลยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ อยู่ในแม็กไฟนะเนี่ยโอ้โห นี่ให้เต็มเลยล้างไปแล้วนะครับผมล้างแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะออกได้หมดนะครับผมอันนี้ มันออกยากมากเลยนะครับ เพราะดินมันจะอยู่ในที่แม่เหล็กนี่เต็มเลยนะครับผม อันนี้ไปถามเขามาแล้วเขาก็ซ่อมจากร้านช่างนะครับผมโอ้โหซ่อมระดับนี้ไม่ไหวนะครับมัน เหมือนทำเองเลยนะครับผมเนี่ยไม่รู้เขาทำยังไงมานะครับผมเนี่ยอ้าวโห ก็ให้เน้นความสะอาดหน่อยนะครับ เวลาใส่กันเนาะช่างเนาะ วันนี้ก็สกปรกไปหน่อยเนาะ สกปรกไปมากเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาจัดการ ใส่ โซ่กันก่อนนะ น็อตก็ไม่ได้เป็นของมันหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าช่างแกะแล้วทำไมทำน็อตหายหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ ใส่คืนกลับมาอย่างเดิมด้วยนะครับผมเวลาผ่าเครื่องนะอันนี้เขาผ่าเครื่องนะสปริงสตาร์ทอะไรไม่รู้เขาบอกเขาหลุด โอเคเสร็จเราครับผม นี่ก็เดี๋ยวใช้ ให้มันเข้าไปเลย ตัว ร่องเฟือง เหลาลิ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ใช้หันเอา เดี๋ยวแล้วก็ยกตัวนี้ ยกโซ่ขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวผมให้ดู ข้างในก่อนนะเนี่ยอย่างเงี้ยให้เข้าด้านล่างเลยนะครับผมเข้าด้านล่างเดี๋ยวก็ ยก ตัวบนให้เข้านะครับผม มันก็จะยากหน่อยนะยากนิดนึง เดี๋ยวให้มันขึ้นข้างล่างไต่ขึ้นมาเลยนะครับผม เอาละมันจะไต่ขึ้นมา อ้าวเข้าละโอ้โหกว่าจะเข้านะ เอาละ ดูความมั่นใจนะครับผมให้มันแน่ใจว่ามันเข้าได้นะครับผมให้มันเข้าในร่องนะ มาลืมบอกไปโซ่ตัวนี้ก็ใช้กับ125นะครับผม92ข้อครับผม ตัวนี้ใช้ก็เวฟ125เลยครับผมสแมชตัวนี้ก็คือแก้ไขสะพานให้มันยาวขึ้นนะครับผมแล้วก็เคลือบให้มันลื่นขึ้นนะครับผมอันนี้ก็สึกแล้ว น็อตตัวนี้ก็ไม่ใช่น็อตของมันด้วยนะครับผมช่างไม่รู้ไปทำ ท่าไหนมาครับ ครับเนี่ยไม่ใช่น็อตมันนะเป็นน็อตธรรมดามาเสียบเนี่ยผมไม่มีนะเดี๋ยวFC ถามทำไมไม่จับเปลี่ยนให้เขาครับมันไม่มีครับผมวิ่งไปเอานี่ต้องสั่งอย่างเดียวเลยครับผมมันไม่มีนะ ไม่มีก็ต้องใส่อย่างนี้ล่ะ เพราะถ้า งั้นต้องรอครับผมรอสั่งเป็นอาทิตย์อะ ลูกค้าก็จะใช้รถนะเขาไปซ่อมมาไม่รู้ช่างไปทำไงให้หายนะครับ ไอ้ตัวนี้ ก็เลยต้องใส่ตัวธรรมดา อย่างเดิมกลับไป ครับเราก็มาใส่กันแล้ว mark กลมๆนี่นะครับผมเหมือนเวฟแหละเหมือนทั่วไปครับผมแล้วก็ mark ตรงนี้ก็ให้ตรงนี้ ขึ้นจุดศูนย์ใต้บนนะครับผมเราก็ใส่อย่างนี้เข้าไป เราก็ให้มันตรงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยจัด ท่าทางมันครับผม นี่อย่างนี้ โอ้โหมันเป็นอะไรบานเบิร์นกันหมดเลย เดี๋ยวนะให้มันเข้างานพอ เราดูอย่างนี้มันตรงหรือยัง ไม่ตรงนะครับผมเราก็มาบิดนี่ให้โกงอย่างนี้ไม่โกงเอามันเลื่อนไปฟันนึงนะ เดี๋ยวเราก็ จัดการให้มันลงมาฟันนึงก่อน เลื่อนแบบนี้เลื่อนแบบนี้เดี๋ยวเลื่อนให้มันลงมาฟันเลื่อนแบบนี้เอาละเคยเลื่อนให้ดูเรื่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราบิด ระบบให้ตรงก่อน อ้าวละ มีระบบตรงอยู่ โอเคครับทีนี้มันตรง ทีนี้เราก็มาจัดการใส่ค้อนมันครับผมค้อนตัวนี้ก็ เหมือนจะยากนะครับเราก็เสียบเข้าไปในรูมันค้อนนี้ครับผม เดี๋ยว mark มันจะตรงนี้นะ เดี๋ยวหันมาก่อน หันอย่างนี้ เลื่อนนี้ให้มันเข้ารูครับผมนี่อย่างนี้ มันจะเข้ารูอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวให้มันทับนะแล้วก็ง้างขึ้นมา มันจะอยู่ทรงนี้นะเนี่ยมันจะดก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 นี่ได้เอาละ เนี่ยมันจะกระดกลื่นๆอย่างนี้นะครับผมแล้วมันจะมีจิกอยู่ใต้ตูดตรงนี้นะจิกให้ตรงครับผมคล้องไปให้ได้อย่างนี้ปั๊บ มันต้องกระดกกระดึกกระดึกนี้ได้นะอย่าให้มันระวัง สปริงไป คอนทับล่ะอันนี้ก็จับกดอย่างนี้ไว้ อย่างนี้ อย่างนี้เลยเอาละ เดี๋ยวมันจะคอจะทับสปริงละเดี๋ยว โอเค อย่างนี้เอาดันสปริงไว้ไอ้ดันคอนไว้ แล้วเราก็ใส่มันทรงอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาน็อตใส่ไปพร้อมกันเลย ชึบเอาละน็อต ใส่ก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีถาด พลาสติกนะครับผมอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไป จับนี่ไว้ เดี๋ยวล็อกไว้ก็ตึงๆก่อนนะเอาละตึงละแล้วก็ลองขยับค้อน ดูหน่อยนะครับผมเนี่ยขยับค้อนคล่องโอเค มาร์กตรง นี้ตรงเดี๋ยวเราใส่ตัวดันโซ่ ตัวดันโซ่เขาก็เอากาวอุดมาอีกนะครับผมไม่มี ลูกยาง เดี๋ยวผมต้องไปหาลูกยางมาใส่ให้ก่อน เนี่ยกาวเต็มเลยครับผมโหไม่รู้ทำกันยังไง ไม่หามาใส่ให้ลูกค้า มันขัดขัดนะผมว่าเนี่ย อันนี้มันขัดขัด โอเคครับเดี๋ยวลองยัดเข้าไปก่อนนะ โอ้โหมันทำไม เกือบสุดเลยเนี่ย ครับอันนี้ก็ใส่แล้วใส่ไม่ได้นะครับผมมันมีปัญหาเรื่องโซ่มันหย่อนนะครับผมใส่แล้วมันหย่อนที่เอาตัวนี้กดลงไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมต้องมาดูปัญหามันก่อนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมเข้าไปซ่อมมานะครับผมรถตัวเนี้ยทีนี้ สปริงมันหลุดแค่ไปซ่อมมาผ่าเครื่องครับผมแล้วไม่รู้ช่างเขาไปทำไงมันมาหย่อนครับเนี่ยโซ่หย่อนอย่างมากเลยครับผมใส่ไปใหม่มันก็ยังหย่อนอยู่นะครับผม มันเกิดจากสาเหตุไหนผมต้องมาลองไล่ดูใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวลองแกะหัวออกมาก่อนนะครับผมต้องเอาหัวมันออกมา ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุจากตรงไหนที่มันหย่อนต้องหาสาเหตุก่อนนะครับ ใส่โซ่แล้วมันหย่อนนะครับผมมันกดไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแกะดูก่อนว่าตะพานเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันอันนี้มันมีปัญหาแล้วล่ะรถนี่มีปัญหานะ ครับโอเคครับอันนี้ก็ลืมกันจริงๆเลยใส่กันไปเพลินไปเพลินมาว่าจะถ่ายนะครับรีบเจ้าของจะรีบมาเอาด้วย <coughs> ก็เลยประกอบไปหมดแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้วก็สะพานรองโซ่หมดเลยนะครับผม อันนี้ก็ประกอบไปแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็จะมีช่วงที่ประกอบไปแล้วก็เลยอยากจะให้ดูอันนั้นแล้วกันนะโอเค อันนี้เราก็มาจัดการใส่เฟือง timing กันก่อนนะอันนี้มันไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมสแมชตัวนี้ก็ ปรับเซตไม่ได้นะครับผม ครับตัวนี้มันก็ปรับเซตไม่ลงนะครับผมไม่รู้ ช่างทำมายังไงนะครับผมอันนี้เราก็มาเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนสะพานใหม่นะครับผมตกกงตกกดนะครับเดี๋ยวมาใส่พร้อมกันเลยต้องประทานอภัยนะครับผมลืมถ่าย อันนี้ก็เบิกมาใหม่แล้วนะก็ใส่ใหม่หมดเนี่ยใส่ใหม่หมดเลยนะโอเค อันนี้ต้องเบิกจากศูนย์มาเลยนะ เวลานี้มันก็ใส่ไม่ได้ด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ดูว่ามัน เป็นยังไงมั่งนะเดี๋ยวใส่เฟือง timing ก่อนนะครับเรามาใส่เฟือง timing กันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอันแรกต้องประทานอภัยนะครับไม่ได้ปกปิดบังอะไรนะครับผม ก็ลืมจริงๆครับผมเจ้าของจะรีบนะครับก็เลยต้องรีบนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่กัน อันนี้มันปรับเซตไม่ได้นะแต่ปรับเซตไม่ได้ก็เลยต้องมาเปลี่ยน กันใหม่ยกเซตหมดเลยนะเนี่ยยกหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยว ครับก็ต้องเบิกน็อตนี่มาใหม่แล้วก็ตะพานรองโซ่ล่างบนเลยนะครับผมแล้วก็ประเก็นฝาสูบบดวาล์วครับวาล์วรั่วด้วยนะครับผม นอกจากนั้นมาไม่มี ชิ้นส่วนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้เบิกใหม่นะเบิกใหม่มาแล้ว ตัวเก่าไม่ใช้ละตัวนี้เบิกใหม่ใช้กาวปิดหัวไว้ด้วย เลยเราไม่เอาเปลี่ยนใหม่ไปเลย เดี๋ยวเราลองทดสอบก่อนนะว่ามัน ทีนี้จะสูงขึ้นมาเยอะเลยนะอันเก่ามันแทบติดเลยนะครับผมอันนี้สูงขึ้นมาเยอะเลยโอเค ตอนนี้ก็ใช้ได้นะ แล้วก็จัดการก่อนใส่ก็ม้วนไว้อย่างเดิม ม้วนไว้อย่างเดิมก่อน ครับเราล็อกตัวนี้เสร็จแล้วเราอย่าลืมล็อกตัวหกเหลี่ยมด้วยนะหกเหลี่ยม ตัวนี้เลยนะครับผม อย่าลืมล็อกด้วยล่ะ โอเคครับเดี๋ยว ก็เช็ควาล์วไปแล้วนะอย่าลืมอุดรูตัวนี้ด้วยละ จะรูยางด้วยนะเนี่ย โอเคนี่ก็จบพิธีนะเดี๋ยวเราใส่ ขอบจานไฟแล้วก็ปิดฝาไทมิ่งเดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องฟังกันนะเดี๋ยวมาเจอกันตอนติดเครื่องละกันเพราะมันไม่มีอะไรละก็ประกอบไปก็เหมือนเวฟเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกชิ้นส่วนนะครับผม อันนี้ก็ให้ดูว่าวิธีการปรับเซตที่ว่าโซ่มันหย่อนแล้วมันต้องทำยังไงนะครับวิธีแก้ไขนะครับอันนี้มันก็ทำให้ช่างปวดหัวเหมือนกันนะครับผมพอมันมาเละนะครับอันนี้ก็ดูคลิปตัวอย่างนี้นะครับถ้ามันมาเละอย่างนี้อุปกรณ์ไม่ครบก็เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนตะพานรองโซ่ ในกรณีที่เราเปลี่ยนโซ่แล้วตัวกดโซ่มันยังหย่อนนะครับผมต้องเปลี่ยนตัวกดโซ่ด้วยนะครับผมตัวนี้ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะครับผมเนี่ยมันงอกแงกงอกแงกอย่างนี้นะเนี่ยนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวกดโซ่ใหม่เพราะตัวที่ใส่ไปแล้วไม่ได้เปลี่ยนแต่โซ่เราลิ้นแล้วไอ้ตัวนี้มันดันไปสุดเลยนะครับผมเนี่ยมันโยกขึ้นโยกลงได้เยอะเลยนะครับผมเนี่ย ตัวกดโซ่มันเป็นอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนไล่ใหม่หมดเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอปิดแล้วก็ติดเครื่องให้ฟังนะครับผมโอเคครับ มา อ่ะโอเคครับถึงกระบวนการใส่ท่อกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวใส่ท่อก่อน เดี๋ยวมาลองลุ้นด้วยกันลองติดดูนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเติมน้ำมันเครื่องใส่วัเทียนไปแล้วนะ ตอนนั้นตอนที่ใส่ก็ไม่ได้ให้ดูรายละเอียดก็มันมีคลิปให้ดูเยอะแยะมันใส่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวลองก่อนนะครับผม เครื่องก็จะเงียบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวสองตัวเนี่ยมันคือน็อตถ่ายน้ำมันเอ้ย น็อตดูน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันปั๊มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับเดี๋ยวมาดู น้ำมันเครื่องว่าปั๊มไหม โอ้ปั๊ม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 โอ้ปั๊ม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 เนี่ยเห็นไหมมันออกป้าดเลยนะครับโอเคอย่างเงี้ยเราดูได้ครับไม่ต้องมาเปิดตัวนี้ครับ ควันก็จะขึ้นทุยๆหน่อยนะเพราะน้ำมันเครื่องครับผม เดี๋ยวผมต้องปรับเซตรูท่อ GR ไม่ให้มันรั่วก่อนครับถ้าท่อ GR รั่วเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวต้องใส่ไส้ยงไส้กรองด้วยครับผมปรับเซตก็โอเคครับมันก็จะประมาณอย่างนี้เลย โอเคครับมันจะเป็นประมาณนี้ท่อมันจะรั่วอยู่นะฟอบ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 อยู่ครับ เดี๋ยว จัดการใส่ประเก็นก่อนควันขึ้นชุยเลยนะครับผม เดี๋ยวใส่ประเก็นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่กองก็จะปรับเซตตรงงานครับผมอันนี้ก็ เป็นเสร็จพิธีนะครับโอ้ยควันขึ้นแล้ว เดี๋ยวต้องเอาน้ำมันล้างก่อนนะครับผม ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนี่ก็จะคลิปห่างๆครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ